ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ รายการของเรานะคะ ติดตามกิจกรรมดีๆ ในการพัฒนาเยาวชนของชาติมาฝากกันด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยล่าสุดค่ะทางด้านของกัลฟ์นะคะได้ร่วมกับวปอ รุ่น 67 หมู่ช้าง จัดกิจกรรมร่วมฝันปั้นอาชีพค่ะ บริษัทกัลฟ์ ดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนนำโดยคุณธีรตีพิสาเตวิทพสุดรองกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการ ร่วมกับนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอ รุ่นที่ 67 หมู่ช้าง วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จัดกิจกรรม Power of Dream Power of Hero ร่วมฝันปั้นอาชีพ ณ โรงเรียนวัดคลองเตย เพื่อจุดประกายแรงบันดาลใจและเปิดโลกอาชีพ ให้นักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 จากโรงเรียนวัดคลองเตย โรงเรียนชุมชนหมู่บ้านพัฒนา และโรงเรียนศูนย์รวมน้ำใจ โดยมีการบรรยายและจัดฐานกิจกรรมจากบุคคลผู้มีชื่อเสียงและผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาอาชีพ มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์จริงอย่างใกล้ชิด อาทิ ตูต้นตะวัน ตันติเวชกุล ทันตแพทย์ และนักแสดง ลีซอธีรเทพ วิโนไทย อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย สยาโม สยาภา สิงห์ชู อินฟลูเอนเซอร์และ content creator ที่มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวแรงบันดาลใจ แง่มุมที่น่าสนใจของแต่ละสายอาชีพ เพื่อให้น้องๆได้เห็นภาพที่ชัดเจน และได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อการเลือกเส้นทางในอนาคตสำหรับกิจกรรมนี้อยู่ภายใต้โครงการ Social Vaccine for Hero ของกลุ่มวปอ ที่มีความตั้งใจจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในพื้นที่คลองเตย สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้กับเยาวชนที่จะเติบโตไปเป็นอนาคตของชาติ และเป้าหมายของกิจกรรมก็คือการสร้างแรงผลักดันให้เด็กๆกล้าที่จะฝัน และทำตามความฝันของตัวเองค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับความมุ่งมั่นของกัลฟ์ที่อยากจะพัฒนาบุคลากรในมิติต่างๆ อย่างมั่นคง โดยหวังว่าประสบการณ์ที่เด็กๆได้รับจากพี่ๆที่ประสบความสำเร็จในสายอาชีพของตนเอง จะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆ พาตัวเองไปถึงความฝันที่ตั้งใจได้ในอนาคตค่ะ
เป็นกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมนะคะ โดยเฉพาะเยาวชนค่ะ จากทางกัลฟ์แล้วก็วปอ.นำมาฝากกันค่ะ